ขนมปัง ขนมปัง กินก็สังขยา โอ้ยนี่มันออกอะไรเนี่ยแม่จะมาแบบจีนสักหน่อยเมนูนี้ของแม่เป็นออกจีนๆไงเป็นเมนูเหมือนเริ่มจากจีนใช่ไหมเสียงอะไร รากไปรากมา ใครทำอะไรเมนูนี้ของแม่ ก็คือ กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า เมนูนี้นะพลาดไม่ได้เลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะลูกแม่ชอบลูกแม่ชอบอีกแล้วลูกแม่อยู่ม.3 อายุ15แล้วขึ้นม.4 ก็ย่างเข้า16ลูกแม่ชอบทุกเมนูเลยน้ำหนัก15โลคิดดูเลยอายุ15น้ำหนัก15โลอ่ะชอบทุกเมนูอ่ะมาเข้าวัตถุดิบกันดีกว่าแม่เลือกใช้กุ้งแม่น้ำวุ้นเส้นหมู3ชั้นมาดูส่วนผสมกันบ้างว่าจะมีอะไรบ้างขึ้นช่ายรากผักชีกระเทียมจีนพริกไทยเกลือพริกชี้ฟ้าขิงเครื่องปรุงมีน้ำตาลซีอิ๊วขาวซอสหอยจิ๊กโชว์น้ำมันพืชน้ำซุปทุกอย่างเนี่ยดูมันเหมือนจะเยอะแต่แม่มีวิธีทำให้ทุกอย่างมันง่ายมากคนบอกโอ้โหกุ้งอบวุ้นเส้นยากมีกระทะมีฝาก็พอไม่ต้องไปซื้อหม้ออบเดี๋ยวมาดูซิว่าแม่จะเริ่มจากอะไรแม่เริ่มจากนี่เลยแม่จะเอาหมูมาหั่นก่อน
Okay.
นี่ หั่นหมู3ชั้นเป็นบางๆนะลูก ไม่เอาหนังนะลูกจ้า หนูใช้ขิงแก่แบบนี้นะลูกขิงกลางแก่ไม่ใช่แก่จนขมนะเอากลางๆแบบนี้หนูใช้ทุบเอาเลยสไตล์แม่ต้องทุบนี่ แต่ถ้าหนูชอบที่จะกินมันด้วยหนูหั่นแบบนี้ ถ้าเกิดแบบทุบเนี่ยกลิ่นมันจะดีมากเพราะเราทุบมันใช่ไหมกลิ่นชะเอมมันจะออกแต่ถ้าหนูไม่ทุบหนูต้องการความสวยก็แบบนี้เหมือนที่แม่บอกแล้วหนูหั่นแล้วก็จะมาทุบก็ได้เอาตามใจเอาที่สบายใจอ่ะ อุ้ยอันนี้เหมือนช้างเลยไม่ใช่ มันเหมือนตัวไอ้เนี่ยอะไรวะไดโนเสาร์นี่เหมือนเลยนะกระเป๋าไดโนเสาร์ไว้นี่ไงเหมือนจริงๆนะแม่ดู อั <laughs> นนี้ตัวพ่ออันนี้ตัวลูก อุ้ยมีอารมณ์ส่วนอันนี้ก็เหมือนอะไรนะอุ้ยหมดเวลาแล้วไป หั่นพริกชี้ฟ้าเลยจ้า หั่นใหญ่ๆเข้าไว้พริกชี้ฟ้าหั่นให้มันเวอร์วังอลังการเข้าไว้
Okay.
เดี๋ยวพอเวลาไปอยู่กับวุ้นเส้นแล้วมันจะได้ไม่หดไม่หายไปไหนอะ ไม่เอาเม็ดมานะลูก หั่นยาวๆอย่างนี้เลยนะ กระเทียมก็ทุบด้วยนะแม่ลืมบอก นี่นะหนูทุบกระเทียมนะลูกทุบให้มันแตกกลิ่น กระเทียมเนี่ย หนูก็ทุบมันนะกุ้ง หยิบกุ้งมาหนึ่งตัวหนูก็ผ่ามาเลย หนูตัดหนวดมันออกตรงนี้หนูจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้บางคนก็กินมันแม่ก็กิน หนูก็ผ่าหลังเลย นี่นะ ผ่าหลังผ่าหัวแบะไปเลยนะ ผ่านี่ เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างที่แม่เตรียมไว้ถึงเวลาสำคัญแล้วจ้าถึงเวลาหมักซอสกับวุ้นเส้นหนูไม่ต้องไปซื้อซอสที่เขามีก็ได้แต่ถ้าหนูสะดวกจะซื้อก็แล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยแบบเอาง่ายๆหั่นไปหั่นมาเนาะถ้าเกิดหนูไม่มีจิ๊กโชว์อะไรแน่นะจะเอาเหล้าจีนก็ได้นะหรือว่าจะไอ้นี่หนูก็ไปซื้อขนมจีบเข้ามาแล้วเขาก็จะมีน้ำไอ้จิ๊กโชว์นะแถมให้หนูก็เอาขนมจีบทิ้งไปแล้วหนูก็เอาน้ำนั่นมาหมัก ดีไหมแม่แนะนำนะดีมากเลยนี่ จิ๊กโชว์ แม่ทำเยอะนะกุ้ง5 ตัวแม่ใส่3จิ๊กเลยอู้หอมน่าดูเลยซีอิ๊วขาว นี่ น้ำมันหอย โอ้ย น้ำตาลทราย เดาะเกลือลงไปนิดหน่อย
Okay.
นิดนึง อย่าใส่น้ำปลานะลูกโอ้นิดนึงของแม่ น้ำมันพืชใส่ลงไปเลย ส่วนพริกไทยนี่หนูไม่ต้องใช้พริกไทยป่นนะเดี๋ยวมันจะเผ็ดแบบซาบซ่านทุกอนูนี่หนูใช้พริกไทยเม็ด แล้วหนูโขกมันนิดนิดเดียวนะพอให้มันได้แตกครึงๆมันอย่างเงี้ย เนี่ยพอแล้ว ใส่ลงไป นี่นะแม่ขออนุญาตใช้มือนะแม่ถนัดกว่า หนูก็นี่เลย หนูก็นี่เลย นี่นะ เอาอีกข้างบ้านมาด้วยวันนี้ ขยำนี้ เสร็จแล้วจ้าการหมักวุ้นเส้นของแม่เดี๋ยวไปอบแบบสไตล์บ้านๆมีกระทะมีฝาหม้อหนูได้ทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้ลูกได้ผัวกินแน่นอนนะให้ลูกกิน <laughs> ให้ลูกกิน แม่ไม่ได้ตั้งใจทำแม่ไม่ได้ตั้งใจทำแม่พาทำว้าวเพลงอะไรของแม่เราจังหวะเขาเพี้ยนทุกจังหวะเลย <laughs> เมนูนี้ แม่ตั้งใจทำมากเลยตั้งใจทำให้ลูกดูว่าทำง่ายๆสไตล์แม่ตามีกระทะไม่ต้องมีหม้อ อบก็ได้ <laughs> หม้อไม่ต้องมีหม้ออบก็ได้เห็นไหมสบายมากเลยเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป นิดเดียวนะ
Okay.
นี่เลย กระเทียมกับขิง ที่เราทุบเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปเลย โอ้เยอะเลยผัดเลยสิคะ รากผักชีลูกที่แม่โขลกเมื่อกี้นะลูก หมูลูก กุ้งอบวุ้นเส้นน่ะมันมีหลายสูตรแต่อันนี้แม่บอกเลยนะว่าสูตรแม่พาทำ รับรองได้ว่าที่หนูลองไปทำดูแล้วมันไม่ยากอ่ะแล้วมันง่ายอ่ะแล้วมันกินอร่อยด้วยที่สำคัญ มันหอมสรรพสิ่งที่แม่ทำเนี่ย บางทีคนคิดว่ามันทำยากเพราะว่ามันอยู่ตามร้านอาหารตามเหล่าตามอะไรใหญ่ๆอ่ะเนาะภัตตาคารน่ะ คนที่จะสั่งกุ้งอบวุ้นเส้นต้องบอกโอ้โหหนึ่งต้องมีตังค์ก่อนเนี้ยแม่อยากกินแม่ยังไม่กล้าสั่งเลย ไม่ได้นะ ทุกวันนี้แม่ก็กลับมาทำให้ลูกแม่กินที่บ้านเพราะลูกแม่ชอบมากเลยเมนูเนี้ยไปไหนก็สั่งลูกไม่สั่งที่อื่นเลยที่แม่ก็ไม่สั่งเข็ดเลยเข็ดกุ้งอบวุ้นเส้นไปเลยโอ้ยอะไรเนี่ย น้ำซุป ถ้าหนูไม่มีน้ำซุปหนูก็ใส่น้ำเปล่าไปก็ได้นะลูก จากนั้นนี่เลยจ้ากุ้งกุ้งกุ้ง อันที่เราหมักรสไว้เมื่อกี้นี้หนูก็โปะใส่ลงไปเลยอย่าเพิ่งใส่ผักนะลูก
Okay.
ปิดฝาเลยจ้า ไฟกลางอย่างนี้นะลูกนี่หนูดูไฟกลางอย่าไฟแรงนะเดี๋ยวไหม้ก่อนสุกนี่ไฟอย่างนี้เลยนะนี่ช่วงอบแม่มีเรื่องเล่าสมัยก่อนนู้นเลยนะตอนสาวๆอะแม่โหลสำเภามาจากเมืองจีนเมืองอะไรชิงโฉเฉาเฉิงไฉชองชองชงฟังเจ้าฟังจุงอะไรก็ไม่รู้ล่ะถึงกลางทะเลกุ้งปุ้งขึ้นมาบนเรือสำเภาแม่จับเลยพร้อมกับมาอบกับเส้นของแม่โอ้ยสุดยอดอะแม่ไม่รู้จะทำยังไงมันนะวัตถุใส่เลยแค่นี้ไม่มีอะไรจบแล้วเรื่องเล่าอะไรเนี่ย เข้าใจเสร็จเรียบร้อยพอดีเลยหนูอบไปสักระยะหนึ่งอัตราส่วนของแม่มันเยอะไงมันไม่เท่ากันแต่เนี้ยประมาณผ่านไป5 นาที คือดูอ่ะ5 นาทีเองกุ้งก็ไม่ต้องแบบสุกมากเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วอีกเรื่องหนึ่งวุ้นเส้นน่ะมันถูกแช่น้ำมาแล้วใช่ไหมมันแป๊บเดียวเนี่ย5 นาทีของแม่ว้าวแม่เปิดมาแม่หนูก็ลองคลุกคลิกดูนี่เห็นไหมเส้นมันเริ่มใสอย่างนี้แล้วนี่ กุ้งก็ใช้ได้แล้วจากนั้นดูนะ เตรียมหยิบอันนี้เตรียมก่อนเปิดไปเลยนะ นี่แล้วก็ เดี๋ยวให้สวยสักหน่อยไอ้นี่ก็เสือกลงมาเฮ้ย นี่นะเอา จากนั้นหนูก็ปิด อีกรอบหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วจ้าเปิดฝามาเลยนี่ กุ้งอบวุ้นเส้นของแม่โอ้โห ดูเลย กุ้งอบวุ้นเส้นของแม่จ้า หลงปัง หลงเอาอาชิงโชชายชงฉุงฉอยอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้แม่อยากกินแล้วนี่ เส้นนุ่มๆกับหนุ่มงาม อะไรนะเกี่ยวกันไหมโอ้หอมหอมเอาเยอะคนเดียวเลยนะ นี่นะหมูนะขิงนะโอ้ กุ้งนะ กุ้งกิ้งโอ้แม่ไม่เอาหัวมันดีกว่าเอามันไปให้คนอื่นกินแม่เอาแต่เนื้อมา โอ้ย กุ้งเด้งกำลังกุ้งเด้งกำลังดีกุ้งเด้งนี่นะถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะลูกเอ้ยอะไรก็ไม่เท่า กุ้งเด้งกำลังดีเลยเนื้อมันแบบ ไม่สุกเกินไปจนแข็งแล้วมีความหวานของกุ้งสัมผัสแรกของแม่คือหอมจิ๊กโฉ่วพริกไทยหรือว่ากระเทียมแล้วก็ขิงเขิงที่แม่อบเมื่อกี้นี้โอ้โหมันหอมมากเลยสูตรนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของแม่รับรองหนูลองไปทำดูนะง่ายๆสไตล์แม่ตาไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเห็นไหมสีมันจะเป็นอ่อนๆอย่างนี้แต่กินแล้วรับรองอร่อยแน่นอนอย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆแล้วเนี่ยได้เทคนิคดีๆแล้วเนี่ยอย่าลืมแม่ด้วยนะกดกลับโอ้กดกลับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่ด้วยนะช่องกับข้าวกับตากดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งจ้าแซ่บเวอร์เบอร์ตองแซ่บเวอร์เบอร์ตองจริงๆเทียนมี โอ้ยเทียนไม่มีลืมเอาน้ำไป เทียนมี เทียนไม่มี